ขนลุก ต่อไปนี้คือดวงคนที่เกิดในปีฉลูเดือนสิงหาคมนี้ ดวงแรงสุดๆเทวดาลงโปรด มีเสียงกระซิบจากเบื้องบน บัญชีบุญของคุณได้ถูกเปิดขึ้นแล้ว และนั่นคือคำที่หมอปลายพรายกระซิบ ได้รับจากองค์ท่านเจ้าผู้ทรงแสง บัดนี้คือการเปิดบัญชีบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบสิบปีก่อน ไปรับชมและรับฟังจงพิมพ์น้อมรับคำทำนายข้าพเจ้าอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ฟังคลิปนี้ให้จบแล้วโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่จะลอยมาถึงตัวท่าน ภายในห้าวัน โดยที่ตัวท่านไม่คาดคิดไม่คาดฝัน สำหรับคนที่มีลัคนาราศีนี้ โดยเฉพาะโอกาสทองที่มีเพียงหนึ่งครั้งในชีวิต โอกาสที่ฟ้าเบิกทาง ให้คุณได้รับโชคลาภใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเงินแสนจะไหลมาเงินล้านจะพุ่งเข้า และเงินร้อยล้านกำลังวิ่งมาหาคุณโดยที่คุณอาจยังไม่รู้ตัวยังไม่ทันได้ซื้อหวยยังไม่ได้คิดฝัน แต่โชคชะตากลับจัดสรรให้คุณ ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบไม่คาดคิดคาดฝันพลิกจากคนธรรมดากลายเป็นเศรษฐีภายในคืนเดียว ขณะเดียวกัน หลวงปู่ศิลาสิริจันโทแห่งดอยศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ออกมาทำนายไว้ชัดเจนว่า ปีนี้เทวดาเปิดประตูฟ้าให้แก่ผู้ที่เคยลำบากมานาน โดยเฉพาะคนที่เคยสร้างบุญไว้ในอดีตชาติ เตรียมรับโชคก้อนใหญ่แบบมหาศาล ไม่มีอะไรขวางได้ พระอาจารย์ยังกล่าวเสริมว่า ถ้าคุณฝันเห็นแสงสีทอง เห็นเลขเห็นเทวดา หรือเสียงเรียกในความฝันนั่นคือสัญญาณว่า ท่านกำลังจะให้โชค และไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล่า แต่ในช่วงที่ผ่านมา มีลูกศิษย์คนหนึ่งในจังหวัดชัยภูมิ ที่ฟังคำทำนายจากหมอปลายแล้ว ไปทำบุญตามที่แนะนำเพียงแค่สามวันหลังจากนั้น เธอถูกหวยรางวัลที่หนึ่งได้เงินรางวัลหนึ่งร้อยล้านบาท เธอเล่าว่าคืนก่อนวันหวยออกเธอฝันเห็นเทวดาองค์หนึ่ง มีรัศมีทองสว่างจ้ายื่นมือมาบอกเลขหกตัวตรงๆ และกล่าวว่าถึงเวลาของเจ้าแล้ว เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา จดเลขนั้นไว้และซื้อแค่ใบเดียว แต่ใบนั้นกลับเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล และในวันนี้ โอกาสแบบนั้นกำลังเดินทางมาหาคุณเช่นกัน เพราะบัญชีบุญของคุณกำลังถูกเปิดและเทวดา กำลังเรียกชื่อของคุณอยู่ ขอให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะข้างหน้าคือคำทำนายที่อาจทำให้คุณกลายเป็นเศรษฐีคนต่อไป ขนลุก ดวงเปลี่ยนแรงบัญชีบุญเปิดเทวดาลงโปรดแล้ว สำหรับผู้ที่เกิดในปีฉลู และมีลัคนาราศีตามนี้ โดยเฉพาะราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู หรือราศีมีน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะช่วงนี้คือเวลาแห่งการเปิดพลังดวงอย่างแท้จริง เทวดาประจำดวงชะตาเริ่มเคลื่อนไหว ดาวโชคลาภดาวทรัพย์ และดาวบุญเก่า เริ่มเปิดทางเจ้ากรรมนายเวร เริ่มผ่อนแรง เพราะผลบุญที่คุณเคยทำไว้ในอดีต ทั้งในภพนี้และภพก่อนกำลังถูกปลุกขึ้นมาใช้งานด้านการเงิน ดวงเงินล้านกำลังมา ช่วง สามสิบ วันนับจากนี้ คุณมีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภแบบไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ได้เงินก้อนจากคนที่ไม่คาดคิดเจรจาธุรกิจ แล้วปิดดีลได้เงินหลายแสนถึงหลักล้าน โดยเฉพาะถ้าคุณ เคยช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก หรือเคยถวายของหายาก แด่พระบุญนั้น จะส่งแรงในเดือนนี้เต็มกำลัง เคสพิเศษที่หมอปลายพรายกระซิบเตือน หมอปลายเคยบอกไว้ในคำทำนายลับว่า คนเกิดปีฉลูในช่วงรอยต่อของปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก คือผู้เปิดช่องบุญ เป็นปีที่เทวดาจ้องจะให้พร แต่ต้องทำบุญจุดพิเศษ เช่น จุดธูปเทียนเก้าดอก ถวายเจ้าที่ ถวายผ้าไตร หรือทำทานในที่ห่างไกลจะเสริมให้โชคหล่นแบบหวยรางวัลที่ หนึ่งร้อย ล้านก็เป็นไปได้ด้านการงาน ล้างอาถรรพ์สำเร็จเร็วใครที่ติดขัดมาหลายปีงานไม่เดินเสนองานไม่ผ่านช่วงนี้จะมีผู้ใหญ่หรือคนมีบารมีเข้ามาช่วยดัน มีเกณฑ์ได้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่เงินเข้าไวเกินคาดคนที่ค้าขายจะมีออเดอร์ทะลุเป้า จากกลุ่มลูกค้าที่ไม่เคยเจอมาก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พึ่งพา หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ท่านคือผู้ให้พรด้านโชคลาภแรงที่สุด ช่วงนี้ พระแม่ลักษมี และพระพิฆเนศควรตั้งบูชาทุกวันศุกร์ จุดธูปเก้าดอก พร้อมตั้งจิตขอพรแบบเฉพาะเจาะจง สิ่งที่ต้องระวัง ระวังเพื่อนร่วมงานอิจฉาคิดไม่ดี ห้ามให้ใครยืมเงินช่วงนี้เด็ดขาด เพราะเงินนั้นอาจนำเคราะห์มาแทนโชค ระวัง ของกินของแจกฟรี ที่มีเจตนาไม่ดีแฝงกรรมเคล็ดลับเสริมดวงฉบับเร่งรวย ห หนึ่ง ปล่อยปลาเก้าตัวพร้อมอธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้เปิดบัญชีบุญให้ข้าพเจ้า ได้รับโชคใหญ่ในเร็ววัน สอง ถวายสังฆทานยารักษาโรค หรือชุดปัจจัยทำบุญพระป่า สาม อย่าลืม กรวดน้ำทุกวัน โดยเฉพาะวันพฤหัสบดีและวันพระสรุป ลัคนาราศีที่มีพลังส่งแรงให้ผู้เกิดปีฉลูในช่วงนี้คือ เมษสิงห์ธนูมีน ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ โชคลาภการงานการเงินจะเปิดชัด และมีพลังบุญเก่าเตรียมระเบิดโชคแบบมหาศาล หากเคยรู้สึกว่าทำดีมาตลอด แต่ยังไม่เห็นผล เวลานั้นมาถึงแล้ว เทวดาพร้อมให้พร และบางคนจะกลายเป็นเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว ต่อไปนี้คือคำทำนายดวงด้านธุรกิจสำหรับผู้ที่เกิดปีฉลู โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เน้นเจาะลึกในด้านการเงินการค้า การลงทุนโอกาสเติบโต และสิ่งที่ต้องระวังเพื่อให้คุณเตรียมตัวรับมือกับพลังดวงชะตาอย่างมั่นใจ พร้อมเคล็ดลับเสริมดวงธุรกิจแบบครบถ้วนค่ะ ดวงธุรกิจคนเกิดปีฉลู เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนแห่งการเร่งตัวเติบโตแรง มีลุ้นเงินก้อนใหญ่จากธุรกิจเดิม หรือช่องทางใหม่ที่กำลังเปิดขึ้น ภาพรวมธุรกิจ เดือนสิงหาคม ปีนี้สำหรับคนเกิดปีฉลู เป็นเดือนที่ดวงการค้า การเงินเปิดแรงมาก เป็นพิเศษ ดาวเกษตราธิบดี บวกดาวพฤหัสเคลื่อนตัวเข้าจังหวะดี ส่งผลให้ธุรกิจของคุณ ฟื้นตัวไวได้เงินเร็วคู่ค้าไว้ใจ มีโอกาสได้เงินก้อนโต ใครที่เคยคิดจะขยายธุรกิจ เปิดหน้าร้านใหม่ หรือรีแบรนด์สินค้าเดือนนี้ เหมาะที่สุดในรอบ หก เดือนโอกาสดีของเดือนนี้ หนึ่ง ดีลสำคัญมีโอกาสปิดได้เร็ว โดยเฉพาะเรื่องที่คุยกันมานาน จะได้รับคำตอบที่ชัดเจน สอง ลูกค้าเก่าจะกลับมาใช้บริการ และพาลูกค้าใหม่มาเพิ่ม สาม ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารและสุขภาพ ค้าขายออนไลน์ความงาม แฟชั่นสินค้าเสริมมงคล จะมียอดขายทะลุเป้า กว่าที่วางแผนไว้สี่คนที่ทำงานขาย นายหน้า ตัวแทนอสังหาหรือขายออนไลน์ มีเกณฑ์รับคอมมิชชั่นหลักหมื่นถึงแสนในเดือนเดียว หรือจับโปรเจกต์ใหญ่ที่เปลี่ยนสถานะทางการเงินได้เลย สิ่งที่ต้องระวังในเดือนสิงหาคม ระวัง การเจรจาที่ไม่มีเอกสาร อาจทำให้โดนหลอกหรือถูกหักหลัง หุ้นส่วนบางคนอาจเริ่มแสดงอารมณ์ไม่ดี อย่าใช้อารมณ์ตอบกลับเด็ดขาด อย่าเร่งลงทุนเกินตัวในสัปดาห์ที่สองของเดือน เพราะดาวพุธเสีย มีผลกับการตัดสินใจผิดพลาดการลงทุนขยับขยาย คนปีฉลูมีเกณฑ์จะเริ่มกิจการใหม่ แตกแบรนด์ได้สำเร็จมีลุ้นได้รับเงินทุนสนับสนุน จากญาติหรือคนใกล้ชิดการโฆษณาประชาสัมพันธ์จะเห็นผลไวมาก โดยเฉพาะช่องทาง TikTok Facebook ไลน์ Official เคล็ดลับเสริมดวงธุรกิจเดือนสิงหาคม หนึ่ง ถวายข้าวสารน้ำดื่ม หรือของแห้งแปดชุดให้ผู้ยากไร้ในวันพระ หรือวันพฤหัส เป็นการเปิดช่องบุญใหม่ดึงดูดลูกค้าให้เข้าหาแบบไม่ต้องตาม สอง สวดคาถา พาหุงมหากา ทุกเช้าก่อนเปิดร้าน เริ่มทำงานหนึ่งจบต่อวันป้องกันศัตรู และเพิ่มพลังเมตตาให้ผู้คนอยากสนับสนุนเราสาม บูชาพระพิฆเนศและพระแม่ลักษมี พร้อมจุดเทียนหอมหนึ่งเล่ม ทุกวันจันทร์ ส่งเสริมความมั่นคง และดึงดูดเงินเข้าร้าน บัญชี เลขมงคลประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับธุรกิจคนปีฉลู แปด แปด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง เก้า เหมาะใช้ในโปรโมชั่น รหัสคูปอง เลขท้ายบิล หรือเปิดบูชาโชคลาภ บทสรุปดวงธุรกิจ คนปีฉลู สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสเติบโตมีชัดธุรกิจเก่าฟื้นธุรกิจใหม่ก็เดินได้ดีรายรับจะเริ่มพุ่งหลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หรือผู้มีอิทธิพลเสนอขยายกิจการ ระวังคนใกล้ตัวทำให้เสียชื่อเสียง และการลงทุนที่ไม่มีสัญญารองรับ ฟังคลิปนี้จบแล้ว หากเห็นว่ามันตรงต่อชีวิตของคุณ หรืออยากให้ชีวิตของคุณราบรื่น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อรับคลื่นพลังแห่งบุญขอบคุณค่ะ